ที่ไม่ออก
อันนี้ยังล้างครับ
ล้าง
ดูแค่เลย ไม่ต้องเกียร์เครื่อง อ๋อแล้วอ๋อ
มาแล้ว
เกียร์เสีย ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับทีมฝางเมืองช่างเครื่องกรองน้ำบาดาลตอนนี้ก็ ตอนนี้ทำการล้างถังกรองเป็นร้อยนะครับตอนนี้เป็นการ test ถังนะครับ test ตัวน้ำกรอง ว่าการระบบกรองนะครับตาม step นะครับ แรงดันในถังก็ตามนี้เลยครับ ประมาณสองบาร์นะครับ pressure gauge ตัวนี้สิบบาร์นะครับตอนนี้ขึ้นมาที่สองบาร์นะครับในการ test แรงดัน แรงดันในถังนะครับ ถังขนาดสิบสี่นิ้วคูณหกสิบห้านิ้วนะครับ หรือสามสิบห้าเซนติเมตรนะ สิบสี่นิ้วคูณหกสิบห้านิ้วนะครับเป็นตัวกราฟนะครับ ประกอบด้วยสารกรองคาร์บอนแมงกานีสนะครับแล้วก็ตัวกรองทรายกรองนะครับเป็นกรองหยาบนะครับ นี่เป็นการทดสอบนะครับส่งมอบงานนะครับ อันนี้เป็นน้ำกรองนะครับ ทำที่เรากรองได้จากสภาพน้ำที่เป็นสีแดงๆนะครับ นี่เก็บตัวอย่างน้ำไว้นะครับแล้วก็ รอดูการแปรสภาพวันพรุ่งนี้นะครับ เห็นนะครับเก็บตัวอย่างน้ำไว้นะครับ รอดูการแปรสภาพหรือไม่นะครับ เห็นนะครับอันนี้ก็ วันที่เก้า เก้าธันวาคมเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่สิบนะครับ เราจะทำการตรวจสอบนะครับน้ำที่เราเก็บตัวอย่างไว้หลังผ่านกรองนะครับ อันนี้เป็นน้ำที่ยังไม่ได้พักนะครับเป็นน้ำเข้าไปในแทงแต่ยังไม่ได้พักนะครับเพราะว่าเป็นน้ำที่เขาขึ้นมาจากบาดาลเลยนะครับแต่บ่อบาดาลแต่ว่ายังไม่เกิดการออกซิเดชันหรือว่าการแปรสภาพของน้ำนะครับน้ำยังใสๆนะครับแต่ว่ามีกลิ่นเหม็นมากนะครับ เห็นไหมครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บงานนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะใช้ระบบเก็บน้ำดิบนะครับจะใช้ถังพักขนาด สามพัน ลิตรนะครับผ่านชั้นผ่านอากาศ aerator นะครับ สามพัน ลิตรนะครับแล้วก็เข้าไปผ่านตัวกรองนะครับ น้ำที่จะผ่านกรองได้ต้องเป็นน้ำที่ เกิดการพักจากแท้ง สามพัน ลิตรนะครับ พักจนน้ำแปรสภาพอย่างสมบูรณ์นะครับถึงจะนำมาเนื้อน้ำนะครับจะผ่านถังกรองตัวนี้ได้นะครับเราจะผ่านยิงตรงเป็นน้ำดิบตรงๆไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมีถังพักแล้วก็ ทิ้งไว้นะครับต้องทิ้งไว้ก่อน นี่ทีมงานก็เตรียมตัวที่จะ กลับ ภูมิลำเนานะครับบ้านใครบ้านมัน บรรยากาศนะครับอันนี้ โซนแม่คะนะครับ ทางทางบ่อน้ำมันนะครับอำเภอฝางนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่ก็เป็น สวนนะครับบ้านพักตากอากาศของลูกค้านะครับขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลฝาง อุดหนุนระบบกรองนะครับ ไว้วางใจระบบกรองของทางร้านของเรา เดี๋ยวเรามาติดตามคลิป ต่อไปนะครับในการติดตามผลนั้น แล้วก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ ติดตามชมช่องทาง YouTube Channel นะครับและช่องทาง Facebook นะครับ ของเพจทีมฝางรวมช่างเครื่องกรองน้ำนะครับ ฝางการดับเพลิง อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สวัสดีครับขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ